สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ free Robux กันอีกเช่นเคยนะซึ่งเราก็ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง free Robux เนี่ยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนะก็ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาอัพคลิปวิดีโอให้บ่อยขึ้นแล้วนะเพราะว่าผมเพิ่งหายจากโควิด -19 มานะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับว่าเทรนด์นี้เนี่ยมันยังไงกันนะครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ตัวเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะซึ่งพอผมได้ลอง search คำว่า Robux ไปเนี่ยผมก็ได้สังเกตอะไรอย่างหนึ่งนะครับว่าเนี่ยพวก keyword ที่เกี่ยวกับ free Robux จริงๆนะตอนนี้หายไปเยอะมากครับณตอนนี้เนี่ยผม search คำว่า Robux หรือ free Robux อะไรเงี้ยผมจะเริ่มไม่ค่อยเจอแล้วนะครับสำหรับพวก map ที่เป็นแบบ free Robux ทั้งหลายก็ถือว่าเป็นการอัปเดตตัวการป้องกันคนโดนแฮ็กนะครับสำหรับในแพลตฟอร์มเองนะครับก็คือเขาก็ได้ทำการเพิ่มฟิลเตอร์เพิ่มอะไรต่างๆทำให้คนไม่ค่อยได้เห็นตัวแบบ free Robux กันแล้วนะครับผมหรือไม่การ mod เขาก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองไอตัวที่มันยังคงเล็ดลอดเหลืออยู่นะครับผมมา Roblox Obby Free VIP อันนี้คือเขาเขียนว่า Roblox เหมือนเขียนเลี่ยงอ่ะจริงๆเขาได้เขียน Robux แหละแต่ว่าเขาเลี่ยงเป็น Roblox อะนะนี่พอมาดูหน้า map ก็มันก็ไม่ได้ดูว่ามันจะเหมือนกับตัว Robux อะไรแต่อย่างใดนะครับผมทีนี้เนี่ยพอผมกดเข้ามาข้างในดูแล้วเนี่ยทุกคนลองสังเกตอะไรอย่างไหมครับในเกมเนี่ยเขาเขียนนะว่าเกมนี้ไม่ได้ให้ Robux ฟรีหรือว่า Tix ฟรีนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือทำไมเขาถึงตั้งรูปแบบนั้นที่มันสื่อเหมือนกับว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวกูจะให้ Robux ฟรีนะอะไรเงี้ยคือเหมือนเขา ทำรูปที่มันสื่อไปทางนั้นมากก็เลยลองสังเกตที่ยอดไลค์กับ dislike ของ map ดูสิครับว่าคนกด dislike map เนี่ยเกือบ 4,000 คนเลยนะถือว่าเป็นยอดที่สูงมากๆเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูก่อนแล้วกันว่า map มันเป็นยังไงซึ่งพอเข้ามาใน map แล้วเนี่ยก็สังเกตได้เลยครับว่า map เนี่ยไม่ได้มีความเป็น free Robux อะไรแต่อย่างใดเลยก็คือเหมือนกับว่าเป็นการตั้งชื่อหลอกเฉยๆว่าเอ้ยเนี่ยว่าแบบRoblox ฟรีจริงไม่อะไม่ได้แจกไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับทีนี้ครับเรามาดูกันในตัวของแพลตฟอร์มอื่นๆกันต่อนะครับผมอย่างผมจะเริ่มจาก TikTok เลยเพราะว่า TikTok เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงวิดีโออะไรได้อย่างง่ายๆนะครับคุณผู้ชมแล้วทีนี้มันก็อาจจะทำให้คนนะโดนหลอกกันได้ง่ายนะครับผมโอเคผมจะมาดูคร่าวๆเลยนะสำหรับเจ้าวิดีโอนี้นะครับก็คือนี่มาสอนเอา Robux กันนะครับนู่นนี่นั่นเข้าไปที่ TikTok นี่เดี๋ยวเราจะดูนะแล้วเขาก็ให้เราทำการกดค้นหาให้ไปดูที่ ID หนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยพอผมได้ลองกดเข้าไปดูในคลิปวิดีโอใช่ไหมมันจะเป็นอะไรประมาณนี้เขาก็กดเข้าเว็บไปมันก็จะขึ้นหน้าต่างเว็บนี้มาซึ่งทุกคนลองนึกสภาพนึกจากไอตัวรูปร่างของเว็บเนี่ยว่าแบบ รูปร่างของเว็บมันดูคุ้นๆอะไรไหมอ่ะทีนี้ผมจะลองกดเข้ามาดูที่ตัวโปรไฟล์ของไอ้เจ้านี่เลยนะครับทีนี้มันมีตัว Linktree อยู่ขอเบรกแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปดูเนื้อหาต่อขอโฆษณาสักครู่ คลิปนี้สนับสนุนโดย Genshin Impact ครับเกมแนว Open World Action RPG ภาพสุดสวยตระการตาและมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามเป็นเกมแนวเล่นสบายๆไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใครเล่นเพลินๆตีมอนเพลินๆได้เลยครับคุณผู้ชมมีระบบธาตุทั้ง7ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งไม้ไฟน้ำลมไฟฟ้าและหินครับซึ่งธาตุทั้งหมดนี้เนี่ยมีการทำปฏิกิริยาซึ่งกันและกันนะครับอย่างผมจะยกตัวอย่างนะไฟเผาไม้ไฟกับน้ำแข็งเจอกันน้ำแข็งละลายหรือน้ำกับไฟฟ้าก็จะเกิดการช็อตอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีตัว quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจทำให้เราได้รู้จักกับตัวละครหรือ NPC แต่ละตัวได้อย่างมากยิ่งขึ้นได้ช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะครับโดยเกมนี้เนี่ยเราสามารถจะเล่นเป็นปาร์ตี้ก็ได้หรือเราจะเล่นแค่คนเดียวก็ได้สามารถร่วมกลุ่มกับเพื่อนได้นะครับมีการช่วยทำ quest มีระบบตกปลาระบบทำอาหารและอื่นๆอีกเพียบในเกมนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามีเสียงซาวด์แทร็กเสียง background เนี่ยค่อนข้างที่จะสุดเพราะมากครับคุณผู้ชม แล้วก็มีเสียงงานพากย์เนี่ยสุดคุณภาพถึง4ภาษาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ฟังแล้วกันเช่นภาษาอังกฤษ
You're in for a little shock. Blitz. Let's spark things up a little.
จีน
<laughs> Please. 可别上瘾哦。
เกาหลี
전기 맛 좀 볼래? 이건 벌이야. 어서 항복하는 게 어때?
และญี่ปุ่น
うがちなさい。しびれさせちゃうわよ。
จากนักพากย์มืออาชีพเหมือนกับพากย์อนิเมะเลยล่ะครับแถมในเกมเนี่ยมีภาษาให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับและณตอนนี้เนี่ยเกนชินได้ทำการอัปเดต patch 3.0 ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมมีพื้นที่เมืองใหม่อัปเดตเกี่ยวกับธาตุไม้ artifact หรืออื่นๆอีกเพียบเลยซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอัปเดต 3.0 พันนวาระนำพารุ่งอรุณแบบคร่าวๆถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับรองรับทั้ง iOS Android PlayStation และ PC นะครับพอผมได้กดเข้าไปเนี่ยมันก็ขึ้นให้เรากดเข้าไปในเว็บแล้วเนี่ย Claim Your Robux Now นี่เป็นไงทำเว็บหน้าต่างให้ดูดีว่าเอ้ยเนี่ยทำเว็บหน้าต่างว่าเอ้ย free Robux พอกดเข้าไปปั๊บกลายเป็นหน้าต่างแบบนี้คุ้นๆไหมครับคุ้นๆไหมครับนี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังด้วยไอ้เจ้าหน้าต่างเว็บอย่างนี้นะครับเว็บแบบมันไม่ได้ทำยากหรอกแล้วทุกคนลองสังเกตที่ตัว domain name ดูดีๆนะครับ000 web host apps ไอเนี่ยมันเป็นตัว web host ที่มันเอาไว้เหมือนแบบว่าใช้ host เว็บได้อย่างฟรีอะทุกคนก็คือเอาง่ายๆว่าไอคนที่ host เว็บนี้แทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่มันจะต้อง host เว็บอะไรเลยเพราะมันใช้ไอตัวเนี้ยมันให้ host ฟรี <laughs> ใช่ คือมันให้ host ฟรีเลยครับ คือเว็บอย่างเงี้ยมันทำมาเพื่อที่จะดักตัวข้อมูลของคนอยู่แล้วนะอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ข้อมูลมั่วให้ทุกคนดูเลยนะครับ นี่ผมใส่ชื่ออะไรไม่รู้มั่ว นี่ผมใส่คอ space bar ไปด้วย 2 ทีอ่ะ เลือกแพลตฟอร์มอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน มี Windows มี Xbox มี Android แล้วก็มี Apple ซึ่งอันจริงๆนะ ต่อให้มันจะเป็นคนละแพลตฟอร์มกัน มันก็ลิงก์เข้ากันได้หมดนะ ถ้าเกิดพูดกันตรงๆแล้วมามามาผมกรอกเป็น Windows นะ นี่มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย นี่เขา searching บ้าเจอ user ด้วยกดเว้นวรรค2ทีโคตรเจ๋ง นี่นี่นี่เลือก amount of Robux ต้องการนี่ต้องการ Robux เท่าไหร่ นี่ดู ผมกด 999 เลยนะ นี่ generate 999 Robux โอ้โห เหลือเชื่อ นี่ authentication fail ไอ้พวกเว็บพวกเนี้ยมันจะใช้วิธีนี้กันครับ ก็คือเหมือนแบบบอกว่า เอ้ยเนี่ยการยืนยันตัวตนของคุณพลาดนะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรากด captcha ทีเนี้ยพอกดปุ๊บ มันก็จะให้เราไปทำนู่นทำนี่อะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม บางทีมันจะหลอกให้เราไปดูโฆษณา หรือมันจะหลอกให้เราไปดูอะไรก็ตามนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันก็จะเหมือนว่าเหมือนให้เราปั๊มตังค์ให้มันฟรีๆนะครับพูดกันตามตรง ซึ่งไอ้พวกเนี้ยผมบอกเลยมันร้าย มันร้ายมากจริงๆ แล้วมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบไอ้นี่อาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบของเว็บไซต์อะไรแบบนี้ มันอาจจะมาเป็นในรูปแบบของเว็บ Google Form เลยครับ นี่ผมเปิดตัว Google Form โง่ๆงี้ขึ้นมาเนี่ย Robux Free Form Registration นี่ Robux Free for Roblox Official เพียงแค่คุณกดไม่กี่คลิกเท่านั้นคุณก็มีสิทธิ์ได้รับฟรี Robux นี่ พวกแบบเวลาแบบจะกรอกอะไรเนี่ย มันก็ต้องใส่คำโฆษณาชวนเชื่อให้แบบ เฮ้ยมันน่าจะได้ Robux จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ มันก็จะหลอกให้เราใส่ username หลอกให้เราใส่ password นี่ แล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการนี่ อย่างสมมุติ 999 นี่คือแบบตัวเลขสมมุติเลยนะ จริงๆเนี่ย Google Form เขาก็มีตัวเตือนเอาไว้นะคุณผู้ชม มีตัวเตือนไว้นะครับว่าห้ามส่งรหัสผ่านใน Google Form แต่ผมไม่เชื่อฟังไง ผมกดส่งป้าบเรียบร้อย <laughs> ทีนี้เนี่ยถามว่า เอ้ย แล้วถ้าเราเผลอกรอกไปแล้วมันเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือมันก็จะอยู่ใน response เนี่ยครับ เห็นปะสิ่งที่เรากรอกมาเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย ก็คือเขาก็จะได้ข้อมูลตรงนี้เราไปหมดเลย ซึ่งแน่นอนครับ พอเราได้ข้อมูลตรงนี้ไป มันก็จะสามารถที่จะแบบเอารหัสตรงนี้ไปกรอกสวมเป็นเราได้เลยครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้มันอาจจะมาในรูปแบบของการทำอะไรง่าย ๆ แบบนี้เลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องระวังเอาไว้มากๆนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้เนี่ย แล้วก็ก่อนอื่นก่อนใดเลยเนี่ยผมต้องแจ้งคุณผู้ชมทุกท่านอย่างนี้นะ พวกเกม obby หรือเกมอะไรใน Roblox ทั้งหลายที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นเกมฟรี Robux นะอะไรเงี้ยให้คุณคิดเอาไว้เลยครับคิดไว้ในใจเลยว่ายังไงมันก็ไม่ได้แน่นอน หรืออันไหนที่ให้เรากรอกรหัสผ่านยังไงมันก็ไม่ได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณอยากได้ฟรี Robux จริงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองมาดูในช่องผมก็ได้ มันก็จะมีคลิปที่ผมเคยทำไว้ไม่ว่าจะเป็นเหมือนไปเล่นแบบ please donate หรือจะเป็นแบบ starving artist ที่เป็นตัวแบบวาดรูปอะไรเงี้ยที่มันเป็นเกมที่คนเขาทำออกมาแล้วมันเป็นเกมที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับแนะนำว่าไปทำอย่างนั้นดีกว่า ก็เหมือนกับเป็นการขายของในเกมอะไรกันอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ได้เป็นการทำผิดกฎอะไรใดๆอ่ะเนาะเพราะว่าถ้ามันผิดกฎจริงๆป่านนี้ Roblox ก็คงต้องแบนไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของไอ้ please donate หรือว่าอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่าอย่างนี้นะครับว่าคำว่า free Robux เนี่ยส่วนใหญ่นะที่เป็นคำโฆษณาชวนเชื่อในอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่90%ไม่จริงนะครับส่วนใหญ่90%เนี่ยแบบเอ้ยมันหลอกคุณนะให้ได้เข้าใจเอาไว้นะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับ